ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ UG Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนนท thorpido นะครับวันนี้ก็จะพามาชม เรียกว่าเป็น demo นะครับของตัว Ragnarok Online 3 นั่นเองนะฮะมาดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจว้าวๆกันบ้างนะครับอันแรกก็จะเป็นตัว demo ตัวแรกนะครับเนี่ยก็เห็นว่า เขาเปรียบเทียบภาพเวอร์ชัน PC นะครับแล้วก็อัปเกรดมาเป็นเวอร์ชัน Ragnarok 3 นั่นเองก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับภาพชัด High Definition นะครับแล้วก็อาชีพต่างๆนะครับก็คือเน้นในเรื่องของ ความคลาสสิกนะครับแล้วก็เพิ่มเติมความทันสมัยเข้าไปนะครับเห็นไหม mage นะครับมีโบ๊ะนะฮะอันนี้โชะโชะนะครับ สายโจรนะครับแล้วก็ล่าบอสนี่นะครับ แล้วก็จะเห็นแบบ ตัวบอสเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แล้วก็ ที่ว้าวมากคือลงดันที่มันมีมังกรนะครับตีนะฮะ จะเป็นมังกรที่ตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็เนี่ยโอ้โหเราต้องช่วยกันในกี่ปาร์ตี้ไม่รู้นะครับถ้าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะประมาณ40 ปาร์ตี้ได้นะเนี่ยแล้วก็แบบมีแบบหน่วยสนับสนุนนะครับยิงปืนใหญ่จากป้อมปืนมาได้ด้วยนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าอลังการสุดๆนะครับอ่ะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างแรกนะครับ อ่ะต่อมาก็ตัวอย่างที่2นะครับก็จะเห็นว่ามันมีในเรื่องของการตั้งร้านด้วยนะฮะ นี่ครับโอ้โหคลาสสิกมากอันนี้คือตั้งในพอนเทล่าเลยนะครับ ก็คือแปลว่าสามารถที่จะตั้งร้านเนี่ยขายของได้อย่าง อิสระเลยนั่นเองนะครับเนี่ยก็โอ้โหแบบว่าคนยืนกันเต็มเลยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะทำคล้ายๆกับ Ragnarok V ก็คือว่า เราสามารถตั้งร้านได้นะครับโดยที่ตัวละครเรานะไม่ต้อง นั่งแช่อยู่อย่างนั้นทั้งวันนะครับก็คือพอตั้งร้านเสร็จ มันก็จะเหมือนสร้าง NPC ที่เป็นตัวละครเราแล้วก็เป็นเนี่ยตั้งร้านอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องนั่งเฝ้านะครับก็คือตั้งร้านเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ไปเก็บเวล ไปฟาร์มไปลงดันล่าบอสแรงตักได้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแบบนั้นคิดว่าซึ่งโอ้โหดูดิมัน เยอะมากๆเลยนะฮะ มีอะไรอีกนะครับนอกจากการตั้งร้านนะ ตั้งได้ทุกเมืองเลยดิอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การฟาร์มเนาะอย่างอาชีพอันนี้เนี่ย เท่าที่ผมดูเหมือนเป็นนักเวทป่ะ จึงอันนี้เป็น knight นะครับโชว์นี่มี dash ด้วยนะฮะ นี่อันนี้เป็นพีทแม็กนัทนะครับ อันนี้เป็น sniper หรือว่า hunter นั่นเองนะครับนี่ Arrow Storm แล้วก็นี่ล่าบอสนี่โอ้โหกาตาปัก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  นี่แล้วก็แบบว่ามี dungeon ที่มีบอสนะครับคือบอสของเกมนี้จะค่อนข้างตัวใหญ่มาก แล้วก็ลงกันได้หลายคนนะครับต้องช่วยกันแล้วก็อันนี้จะเป็น guild war นะครับ มันยกพวกตีกันนะครับก็ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะที่ หลายๆคนก็น่าจับตามองเหมือนกันนะครับ น่าเล่นระบบทำค่อนข้างดีเลยนะฮะ แต่ก็ต้องรอลุ้นว่าถ้าเกิดว่าลงดันคนเยอะๆ guild war คนเยอะๆเนี่ยมันจะ lag หรือเปล่านะครับก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับแรกนรกอย่างยาวนานก็คือความ lag นั่นเองนะเดี๋ยวก็ต้องรอชมกันต่อไปว่าเวอร์ชันนี้มันจะเจอปัญหานี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่า มันเปิดแล้วนะครับผม ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ Ragnarok Codename Morroc นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่ทำออกมา เป็นเวอร์ชันที่ผมมองว่ามันคล้ายกับ Origin มากๆเลยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทางช่องของ Dyland นะครับเดี๋ยวผมจะแปะต้นฉบับลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะเพื่อนๆก็ไปดูกันได้นี่จะเห็นว่านี่มันมีแบบ world map แล้วก็ดูจุดๆๆได้นะครับว่าเส้นทางในการเดินเป็นยังไงบ้างอันนี้อาชีพที่เขาเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวHunter นะครับเป็น sniper นั่นเองเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบว่าช่องเก็บของอะไรแบบนี้นะครับก็น่ารักน่ารักเลยนะครับคือเป็น interface ที่ เปิดขึ้นมาใหม่อีกหน้าหนึ่งเลยนะครับเนี่ยมี potion มีอะไรต่างๆนะครับ คือ ภาพก็ มีความ แตกต่างอันนี้จะเป็นพวกกาชานะครับ นี่กาชาก็จะมีวัตถุดิบต่างๆรวมไปถึงยาโอริอีลูใช่ไหม นี่นะครับ กาชาแบบเหมือนรวมมิตรเลยนะแบบว่ารวม หลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาในนี้นะครับ และ potion นี่คือเกลือแน่นอนนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็น ตัวภาพนะครับที่ close beta นะครับดีแลนเขาได้เข้าไป test นะแล้วก็อัดวิดีโอมาแชร์ให้กับเรานะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นก็จะมี หีบสมบัติใน map ด้วยนะครับ ก็สามารถ เปิดหีบสุ่มรับไอ item อะไรต่างๆได้นะครับภาพก็เป็น 3D ที่ ทำเหมือน เสมือนจริงเลยนะฮะ ภาพแบบสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ สวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับใช้ Engine นะครับแล้วก็ กดเข้าประตู warp ไปที่อื่นได้นะอันนี้เข้าใจว่าเขาจะไป แบบไหนสักแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอนอันนี้จะเป็นแบบเปิดสมบัติใช่ไหม ชืบนี่นะครับ เปิดไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเปิดไม่ได้ จะมีช็อต skill เมื่อกี้เขามีช็อต ตึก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  นี่จะเป็นพวก up skill นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ interface สวยงามภาพลื่นนะครับภาพลื่นภาพชัดนะครับ กินสเปคแน่นอนนะครับ โอ้อันนี้กำลังเปิดกล่องอยู่แต่ว่าโดนมอนตีนะครับ มันจะมี อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับ อะไรอะซื้อแมวปะ เป็นร้านที่แบบ ซื้อแบบ item แบบระดับสูงได้เลยนะครับแต่ผมให้ดูตอนเขาไปล่าบอสด้วย เนี่ยอันนี้เหมือนตีแองเจลิงอยู่ใช่ไหม ป๊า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 นะครับ เรียบร้อยตายนะครับ อันนี้จะเป็น ภาพปาร์ตี้นี่นะครับ กดปาร์ตี้เนี่ยมันจะดูได้ว่าปาร์ตี้เรามีใครบ้าง เราจะเข้าฉากแบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลยแน่ เท่มากนะครับมีธงก็คือหัวตี้ใช่ไหม อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ กดออกมาก็ตีบงตีบอร์ดนะครับชุบๆๆๆนะครับ เป็นไงภาพค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ผมว่าเขาทำดีไซน์ค่อนข้างดีนะ ตัวเลขอะไรดูไม่งงนะครับดูเห็น damage ชัดเจน ว่าทำ damage เท่าไหร่นะครับ นี่ทางธนูก็จะมีแบบใส่ลูกธนูนิดนึงนะครับ ส่วนข้างล่างน่าจะเป็นแบบของปั๊มเลือดปะ น่าจะเป็นของปั๊มเลือดนะครับคิดว่า จุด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  ปึ๊บ arrow shower ป้าป้าป้า double ใช่ไหม นกออกยิงโชโชโช อันนี้เขาเล่นสายอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ตายเลยโอ้โหบอสตบแรงมาก การนี้จะเป็นแบบพวกของสวมใส่อะไรต่างๆนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ รู้สึกผสมกันหลายเกมนะ มันเป็น Origin ผสมกับ อะไรอะพวก RX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คล้ายๆกันนะ interface ก็ คล้ายๆกับของเดิมนะครับเอาเมนูไปอยู่ข้างบนใช่ไหม map อยู่ทางขวาเวอร์ชันนี้ ข้างล่างมีแถบหลอด EXP นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ codename Morroc แต่ว่าชื่อตอนที่เดี๋ยวมันจะเข้ามาใน เซิร์ฟ C ของเราเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้เหมือนกับว่ามันเปลี่ยนมาอีกรอบหนึ่งหรือไงนี่แหละผมจำไม่ได้นะแต่ว่า เหมือนจะใช้คำว่า Rebirth ป่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็น Morroc มันไม่รู้จะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวต้อง รอชมกันอีกทีนะครับแต่ก็ให้รีวิวคร่าวๆดูว่ามันจะมี Ragnarok เวอร์ชันใหม่ประมาณนี้นะครับ เอาละครับต่อมาก็จะเป็นพาเพื่อนๆไปชมภาพบรรยากาศนะครับเป็นงานเกมนะครับของ ไต้หวันนะครับ ที่เขามีการจัดเป็นงานเกมขึ้นมาคล้ายๆบ้านเราแหละก็จะมีแบบ Thailand Game อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นไต้หวันเหมือนกันนะครับเขาเป็นงานเกมในช่วงต้นปีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้ดูแล้วกันอันนี้จะเป็นภาพจากFacebook Official ของ Ragnarok Origin นะครับที่เป็นของฝั่งไต้หวันนะครับเดี๋ยวเขาก็เอารูปมาฝากกันเนาะ ว่ามัน มีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ก็จะเป็นอย่างแรกคือเหมือนเอาไว้ถ่ายรูปนะครับเป็นเดวิลุชินี่เป็น หุ่นลมนะเป็นหุ่นลมนะครับปั๊มลมเข้าไปแล้วก็มันจะพองขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นจุดให้ไว้คนถ่ายรูปได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับตัวคัตเอาท์เนาะก็คือเป็น ให้ถ่ายรูปเหมือนกันเป็นหน้าพระราชวังพรเทล่าแล้วก็จะมีเนี่ย พีท Mage Sniper Swordsman ตรงนี้นะครับให้เราได้มาร่วมถ่ายรูปเก็บภาพความทรงจำกันไปสำหรับคนที่มาร่วมงานนะ อันนี้ก็จะเป็นคาฟ่าแล้วก็จะมีแบบ ถังไม้อะไรพวกนี้นะครับว่าเอ้ยมันมี item ซ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แล้ว <laughs> ก็มี QR ให้สแกนเพื่อแบบ เข้าร่วมรับของรางวัลแต่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันมีอะไรบ้างนะครับแต่ก็ น่าไปน่าไปผมว่าตอนนี้เขาถ่ายรูปอันนี้มันยังไม่มีคนเลยเห็นไหมแสดงว่า ทีมงานน่าจะถ่ายก่อนที่งานจะเริ่มนะครับเพราะว่าพองานเริ่มแล้วคนมันไหลมานะมันก็จะถ่ายติดคนอะไรเงี้ยครับ อ่ะอันนี้คือวันที่1นะ ต่อไปวันที่2ดูที่2กันบ้างนะครับนี่ก็จะมี คาฟ่านะครับแม่แจกของนะครับน่ารักน่ารักนะครับนี่แล้วก็จะเป็นแบบของที่ระลึกนะครับ merchandise นะครับไม่ว่าจะเป็น สมุดโน้ตใช่ไหม แผ่นรองเมาส์ป่ะ อะไรต่างๆนะครับมีพัดมีกระเป๋าด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับ ให้ดูไว้ให้ดูไว้แล้วก็มีแบบอันนี้เป็น ที่ใส่บัตรนะแล้วก็ห้อยคอได้อันนี้ก็ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพิธีกรนะบอกว่านี่แจกเหรียญแมวหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นบูธนะครับ อ่ะต่อไปดูวันที่3กันดีกว่ามีป่ะวันที่3นี่อันนี้วันที่3ก็คือว่า ตอนแรกน้องเขายืนคนเดียวแล้วเขาชวนเพื่อนมานะเฮ้ยฉันเหงาจังเลยนะก็ชวนเพื่อนมานะครับตอนนี้เป็นคาฟ่า5คนแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็โอ้โหคนในงานแบบ มาดู QR สแกนเต็มเลยอะไรอย่างนี้นะครับอ๋อนี่มันเป็นเกมที่ เปิดใหม่หรือเปล่านะจริงๆไม่ใช่นะครับเปิดมาหลายปีแล้วนะ Origin นะครับนี่ก็จะแบบคน แบกของรางวัลกลับนะครับแล้วก็จะมีแบบเหมือนกับ เป็นเคาน์เตอร์นะให้แบบว่าคนมาเล่นมินิเกมอะไรอย่างนี้ผมเดานะเนี่ยคนมาเล่นมินิเกมกันนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นมินิเกมซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า มันเล่นยังไงแต่ว่า มันน่าจะหมุนแล้วก็มีอะไร หล่นลงมาแล้วเราก็รับของรางวัลจากที่หล่นลงมาแน่เลยอันนี้เดานะมันไข่หมุนนะไข่หมุนนะครับบ้านเราจะเรียกไข่หมุนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า <coughs> คล้ายๆกับ เราเอา ตั้งร้านเนาะแบบตั้งร้านแล้วก็มาตั้งชื่อร้านเอานะครับแล้วก็ไปแปะ ที่กำแพงอะไรอย่างนี้นะครับ พอใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นที่เราเขียนอะไรอย่างนี้นะครับเป็น ที่ระลึกนะครับนี่ก็ ไอเดียดีนะครับ ให้แบบผู้ร่วมงานได้แบบมี activity อันนี้ก็เอาบัตร น่าจะ ทางเข้าปะคือเอาบัตรมาแลกตอนเข้างานอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็มาแลกของรางวัลไป นะ อ่ะก็อันนี้จะเป็น วันที่3อันนี้คือเหมือนกับแจกรางวัลใหญ่ใช่ไหม 50,000 แมวโอ้เอาไปเลย 50,000 แมวนะครับนายคือผู้โชคดีของเรานะครับ รับเลยนะครับผม แล้วนี้ก็จะเป็นวันที่4นะครับมันมีสุดแค่วันที่4อ่ะตอนเนี้ย นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบ ช่างภาพมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยเห็นคนเขียนคอสเพย์เนาะไม่มีคนแต่งคอสเพย์มันเลยนะครับ ก็มีแค่คาฟ้าอย่างเดียวเท่าที่เห็นนะครับเนี่ยเขาก็เหมือนประกาศว่าเอ๊ะ ปีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลสรุปมาเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าแผนดำเนินการเป็นไงบ้างอันนี้ก็จะเป็น พิธีกรนะครับแต่ว่าไอคอนน่ะมันเป็นของ Ragnarok 3ว่ะอันนี้แสดงว่าน่าจะรวมกันแล้วก็ประกาศทีเดียวเลยสำหรับ Gravity นะครับ นี่น้องก็มาเต้นโชว์อะไรนิดนึงนะครับแต่ผมไม่มีคลิปเหมือนกันอันนี้ยิงปิ้วๆเลยนะครับน่ารักดีนะฮะ นี่นะครับมีรูปหัวใจด้วยนะครับ น่ารักมาก อันนี้ก็เราโอตาคุที่มาที่งานนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ ภาพบรรยากาศนะครับก็เอามาจาก เพจ Official ของ Ragnarok Origin ไต้หวันให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวที่ไทยก็ผมว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าของไทยไม่แน่ใจว่ามันจัดช่วงปลายปีป่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวว่าแต่ที่ไทยผมก็น่าจะอ้างอิงจากอันนี้แหละผมคิดว่านะครับแล้วก็ของรางวัลก็น่าจะคล้ายกันนะก็เอามาเพื่อนๆดูกันก่อนนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตข่าวสารแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ